สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูกัญญาศรีสิรินะคะ หรือว่าคุณครูยา เราเรียนรู้หน่วยเรียนรู้ชุมชนของเรานะคะ เรื่องสถานที่ใกล้เคียง โอเค เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อ้าว ธนาคาร ใกล้โรงเรียนเรามีธนาคาร ธนาคารเป็นสถานที่ที่เด็กๆ จะได้ไปใช้บริการฝากเงิน ถอนเงิน เด็กๆ เก็บเงินให้เหลือเยอะๆ นะคะ สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะคะ ก็คือวัด วัดอยู่หน้าโรงเรียนเรา เวลาเด็กๆ มีกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนา เราไปทำบุญที่วัด เด็กๆ คุณครูวิ่งมาเจอคลินิกอีกแล้วนะคะ หน้าโรงเรียนเรา สถานที่ใกล้โรงเรียน คลินิก หรือว่าเด็กๆ ไม่สบาย เด็กๆ ก็ต้องไปใช้บริการสถานที่นี้นะคะ สถานที่สำคัญข้างโรงเรียนเราอีกแห่งนะคะ คือโรงแรมค่ะ โรงแรมก็เป็นสถานที่พักอย่างหนึ่งนะคะ ครูยาต้องไปต่ออีกนะคะ ครูยาวิ่งมาหลายที่ เอ๊ะ เป็นร้านสะดวกซื้อ ครูยาต้องขอแวบเข้าร้านสะดวกซื้อหน่อยนะคะ เพราะมีของมากมายเลยค่ะหน้าโรงเรียนเรา โอเคค่ะ สถานที่ใกล้เคียงของโรงเรียนเราอีกแห่งหนึ่งนะคะ เป็นห้างสรรพสินค้าแมคโคร จำเป็นต้องซื้อสินค้าเข้าบ้าน เด็กๆ ไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ วิ่งมาเหนื่อยคุณครูต้องทำกับข้าวอีกนะคะตอนเย็นเด็กๆคุณครูต้องแวะที่ ตลาดถูกต้องแล้วค่ะคุณครูซื้อของกลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบาย อยากแนะนำสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะคะ ศาลากลางศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณพ่อคุณแม่นะคะถ้าจะติดต่อราชการนะคะก็แวะมาที่ศาลากลางคุณครูยาไปต่อนะคะ มาเจอสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะคะเด็กๆเป็นสถานที่ ออกกำลังกาย นั่นก็คือสนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเด็กๆต้องหาเวลาไปออกกำลังกายกันเยอะๆนะคะ ครูยาไปต่อค่ะ
Earthquake.
สถานที่คุณครูยากำลังออกกำลังกายอยู่นี้นะคะเรียกว่าสวนสาธารณะ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเด็กๆมาออกกำลังกายกันนะคะร่างกายจะได้แข็งแรง มาค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะเด็กๆเรามาเรียนรู้ที่ผ่านไปเมื่อกี้สถานที่ใกล้เคียงโรงเรียนของเรามีอะไรบ้างคะเด็กๆที่คุณครูได้บอกตั้งแต่ข้างต้น 1. ศาลากลางจังหวัด 2. ตลาด 3. ห้างสรรพสินค้า 4. โรงแรม ที่สำคัญ คลินิก และ ที่เด็กๆออกกำลังกายที่คุณครูออกกำลังกายคือสนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็สวนสาธารณะที่ทุกคนก็ไปออกกำลังกายได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูก็ มีคลิปฝากเด็กๆแค่นี้เจอกัน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่ะเด็กๆครูยาวิ่งลืมไป ให้งานเด็กๆนิดนึงนะคะให้เด็กๆวาดสถานที่ใกล้บ้านของเด็กๆนะคะกี่อย่างก็ได้ให้คุณครูเป็นการบ้านนะคะอย่าลืมนะคะเด็กๆเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ